กลับมาติดตามรับชมกันต่อนะครับ มาดู สองหนุ่มเขามาแล้วครับ
ยังผากไปผากัน
ระหว่างเชี่ยวกับช่างคมไปดูรถดำนา ที่อำเภอนาดูน มหาสารคามมานะครับ มาถึงเดี๋ยวจะมาเอาคันนี้ขึ้นครับ รถดำนาห้าแถว แต่ว่าก่อนจะเอาขึ้นครับนี่ดูฝั่งนี้ก่อนไอ้ที่ดำไว้นะครับเมื่อวานนี้ ปักดำไว้เนี่ยอย่างสวยเลย แต่ว่าพอข้ามคืนครับ เรียบร้อยครับ พายุกระหน่ำลงมาอย่างหนัก น้ำเต็มเลยครับ เปิดน้ำก่อน เปิดน้ำออกแล้วไม่รู้ว่าข้าวจะเหลือหรือเปล่าหอยเชอรี่กินหมดหรือยังไม่รู้ ต้องรอลุ้นครับ
โอ้กระเทินซับหยากับว่าซับมันขาดบ่เนาะ
นี่ครับวันนี้เขาแต่งตัวหล่อเป็นพิเศษ ไปดูรถหรือไปดูเด็ก ฮะช่างคม ไปเบิ้งรถให้ไปเบิ้งเด็กเขียว เบิ้งเด็กดิ แต่จะคนน่ะ ครอบครัวไผ่ ครอบครัวคนอื่น นี่ครับเปิดน้ำใส่หน้าให้น้องแน่ครับ อันนี้เปิดหน้าเปิดน้ำ อันนี้เปิดน้ำหนีนา ส่วนตกเย็นก็ไปเปิดน้ำใส่นา น้อยๆของเขา
นะจ๊ะ
<laughs> วันนี้ข้างโรงพยาบาล นะครับข้างโรงพยาบาลชุมพลบุรี บริเวณด้านหลังร้านทันสมัย การเกษตรนะครับนี่ตึกใหญ่ๆนี่โดมใหญ่ๆนี่นะครับ นาก็เป็นนาของร้าน ทันสมัยนี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นข้าว พันธุ์ไร่เบอรี่นะที่ปักดำไปเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าไร่เบอรี่จะสู้หอยเชอรี่ได้หรือเปล่านะครับ น้ำเต็มเลยฝนตก น้ำทั้งอำเภอก็มารวมกันอยู่ที่นี่นะครับ ส่วนตัวนี้ครับที่ปักดำไปที่รถดำนาติดโดมอยู่นี่ก็คือ ข้าวเหนียวดำ นะครับส่วนแปลงนี้ ยังไม่ได้ปักดำก็จะเป็นข้าวเหนียวดำเช่นเดียวกัน แปลงนี้เรามาไม่ทันครับช่างดมเป็นคนจัดการครับลุยเสร็จสับเลย ตอนดำไม่เห็น ช่างดมบอกตอนดำไม่ต้องดูหรอก พื้นๆเด็กๆเรามาทันช่วงที่ว่า ช็อตเด็ด นะครับของรถดำนาเลย ช่างดมจัดให้ครับ รอช่างคมกับเชี่ยวไม่ได้ดูหรอกครับช่างคมเลยขอโชว์ก่อน จัดไปหนึ่งผลงาน ขึ้นทางไม่ได้ครับดำเสร็จแล้วขึ้นไม่ได้ เปิดน้ำก่อน น้ำป่ามาแล้วครับ ไหลไปแล้ว มองนี่น้อยไปบ่นี่ เนาะ น้อยบ่
อ๋อกำลังไป
เวลานั้นเวลาเอารถดำนาขึ้นมานะครับรถดำนาก็จะมาตกตรงนี้แล้วก็จะยกล้ออยู่ตรงนี้นะครับโอ้โห วางแผนไว้ ไปดูคันใหม่มาได้กี่คันเจ๊เขี้ยว
หาครับ
ห้าคัน โอ้โห ของเก่ามีอยู่แล้วสี่ ห้าคันนี้มัดจำเรียบร้อย
ไปเอาพรุ่งนี้เลย
ไปเอาพรุ่งนี้เลยบ่ โอ้ เดี๋ยวขอติดรถไปด้วยเด้อไปดู แสดงว่า ในส่วนของรถดำนานี่กำลังกิจการกำลังดีแน่นอน
ไปเข้าเข้า
ต้องหาคนเพิ่มมั้งนี่
เอามาต่อมา
ซื้ออีกห้าคันเลยคันละเท่าไหร่เนี่ย ฮะ พอเปิดเผยได้ไหมคันละเท่าไหร่
บอกถามราคานะ
คร่าวๆได้ไหม
หมดแสนกว่าบาทอยู่นะ
ห้าคันแสนกว่าบาท โอ้มันน่าซื้อนะครับ
ราคาเหมาครับราคาเหมา
อ๋อราคาเหมาถ้าถ้าซื้อเป็นคันนี้ก็จะ
คันละ
อีกราคาหนึ่ง
ครับผม
อันนี้เป็นกรณีพิเศษครับ ซื้อเหมามาเลยเขามีทั้งหมดกี่คันอยู่นั่นที่ไปดูเนี่ย
หกคัน
หกคัน ใจคอนี่จะแบ่งไว้เขาแค่คันเดียวนี่บ่ เอามาห้าเลยครับ
ใจร้าย
ทีแรกกะจะเอาหมดเลยบ่หรือยังไง
เขาจุงไว้
อ๋อเขาขอเอาไว้ดำนาตัวเองคันนึง
ไปกินข้าวไป
เจ๊แค่นี้
ไม่เอารถขึ้นก่อนบ่ อ๋อยังครับ กว่าจะมานี่ก็เที่ยงพอดี
เที่ยงแล้ว
ไปกินข้าวครับ เดี๋ยวจะเกาะล้อรถไปกับทีมงานก่อน คลิปหน้านุ่นแหละครับ นึกว่าจะได้ดูการลากในคลิปนี้ยังนะครับยัง นี่รถดำนาเขาเอามาแล้ว คันนี้หกแถวเดี๋ยวเราจะได้ดูหกแถวลากห้าแถว รถดำนาลากกันนี่ไม่ได้เห็นบ่อยๆนะครับ
โหดมันฮะ
ที่นี่ที่เดียวครับ โอเคสั้นๆครับผม ลาไปก่อน สวัสดีครับ